สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลเขาพลายดำนะคะ ทะเลเขาพลายดำอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เรากำลังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ทะเลที่นี่ก็จะสวยงามมากค่ะ มีหาดทรายขาวสะอาด หาดทรายขาวสวยงามค่ะ ก็น้ำทะเลก็ใสนะคะ น้ำทะเลใส สวยงามมากค่ะ ทะเล น้ำทะเลมองดูเป็นสีฟ้า ขอบทะเลจดกับท้องฟ้าเมื่อมองไปไกลๆ ขอบทะเลจดขอบฟ้านะคะ ดูสวยงามมากๆ สวยงามมากค่ะ โน่นสมาชิกเรานั่งอยู่รอกินข้าวอยู่นะคะ สั่งอาหารอยู่ค่ะ อยู่ฝั่งทางโน้นนะคะ เมื่อมองจากฝั่งทะเล มองจากฝั่งทะเลไปจนสุดขอบฟ้า มันจะเหมือนกับว่าเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะ มันเหมือนรูปครึ่งวงกลมเลยนะคะ คืออ่าพื้นทะเลขอบทะเลที่ฝั่งที่เรายืนอยู่นะคะ ที่ติดกับพื้นทรายอ่ะ มันเหมือนเส้นตรงค่ะ เมื่อมองเป็นรูปเลขาคณิตนะคะ มันเหมือนเส้นผ่าศูนย์กลางของรูปเลขาคณิต วงกลมค่ะ เหมือนเส้นเส้นผ่าศูนย์กลางหรือเส้นศูนย์สูตรนะคะ ของรูปวงกลมนะคะ มองไปทางฝั่งน้ำทะเลก็เหมือนกับ เหมือนกับเป็นรูปครึ่งวงกลมค่ะ ดูสวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ เอ่อ